นี้เรามาอยู่ที่แก่งคุดคู้ตอนเช้านะคะอันนี้ไข่ไดโนเสาร์ เราจะพาไปชมทะเลหมอก วิว แม่น้ำโขง ใครเข้ามาแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆเดี๋ยวพาไปชมวิวสวยๆบรรยากาศดีมากตรงนั้นเป็นหมอกเต็มไปหมดเลย อากาศเย็นสบาย หนาวมาก อากาศหนาวมาก ลืมเอาไมค์มา แต่ก็เนี่ยให้ดูวิวนะทุกคน สวยมาก เมื่อวานตอนกลางวันมานั่งเรือตรงนี้แหละ ตอนนี้เรามาตอนเช้ามาดูทะเลหมอก แก่งคุดคู้แม่น้ำโขงตรงนั้นเป็นฝั่งลาวนะคะ
Bibo.
อะไรคะ ผีตาโขน ใส่ชุดผีตาโขน Good morning.
Good morning. Crazy bird.
ตรงนั้น สวยมาก มองไม่เห็นฝั่งลาวเลยตรงนั้น หมอกเต็มเลย เย็นสบาย fresh air อากาศสดชื่นนะคะ อากาศบริสุทธิ์ยามเช้า แสงแดดกำลังขึ้นตรงนั้น เมื่อวานไปภูทอก ภูทอกจะอยู่ฝั่งนู้น ตรงพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้น เดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จเราจะกลับไปภูทอกไปซื้อของฝากที่ภูทอก บัวหิมะที่นั่นนะคะ มีบัวหิมะตรงนั้น เดี๋ยวจะซื้อไปฝาก เป็นของฝากให้ครอบครัวนะคะ สวยจังตรงนั้นน่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น หมอก จางๆ ที่เจ้าคนเต็มเลย เราจะเซลฟี่กัน เก็บบรรยากาศสวยๆ
Now what?
Nice.
Finish, Leo.
Yeah.
Very smart with the hats.
Thank you. พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะทะเลหมอกที่แก่งคุดคู้ นั้นเรือข้ามฟากดุชมฝั่งไทยลาว ตรงโน้นจะเป็นลาว มองไม่เห็นลาวเลย เพราะว่าหมอก มีหมอกเต็มเลย อากาศหนาวเย็นมาก สดชื่นที่สุดเลย ตรงนั้นน้ำไหลแรงมากค่ะ มองไปฝั่งนู้นไม่เห็นอะไรเลย
There you can have breakfast.
Or we go to eat.
I think there's an Indian watching.
โอเค สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้มาชมทะเลหมอกอยู่ที่แก่งคุดคู้ ดีตอนเช้า FC ทุกคนนะคะ พามาชมทะเลหมอกยามเช้า ที่แก่งคุดคู้ อยู่จังหวัดเลย อยู่เชียงคานค่ะ วันนี้ยังอยู่เชียงคาน แก่งคุดคู้เชียงคานดูนายพราน นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้ามาก นายพรานใหญ่มากนะคะ นี่ก็เป็นสวนให้เดินเล่นในแก่งคุดคู้ ชมวิวสวยๆ ตรงเนี้ยไบค์ได้นะ ปั่นจักรยานได้นะ ตรงเนี้ยมีทางจักรยานด้วยนะคะ อยู่ที่เลยค่ะ จังหวัดเลย มาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดูทะเลหมอกที่นี่ เมื่อวานไปที่ภูทอกสวยมาก ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนวิวมาดูตรงแก่งคุดคู้ เมื่อวานก็มาที่นี่แต่ว่ามากลางวัน มาล่องเรือชมฝั่งลาวนะคะ ก็มีคน walk down รู้สึก yeah โอ้ ตรงนี้เขาเหมือนเป็น เนี่ยเขาประดับด้วยเป็นตรงเนี้ยเป็นไม้พายเรือนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ เหมือนมันเป็น museum ตรงนี้อะค่ะ ตรงแก่งคุดคู้เขามี museum เกี่ยวกับการประมง การประมงน้ำจืดของระหว่างจังหวัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้พายเรือ สมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีน้ำมันเขาใช้ไม้พายเรือพายเอานะทุกคน แล้วเขาก็เลย ตอนนี้เขามีเป็นเครื่องยนต์แล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้พวกเราก็จะไปที่ภูทอกและไปซื้อของฝากแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ กด Subscribe เอาไว้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย